ไอ้วันนี้ฝ้ายไม่อยู่บ้านแม่
แต่ว่า
อะไรอีกอะ
มันขาดกลับมาเซ่
กับแก้ม
แก้มมาเซ่
แกไปทำอะไรอีกอะ
เดี๋ยวข้าทำหมูนึ่งมะนาวให้จะได้คล่องๆคอเออ
หมูมะนาว ไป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 
อ่ะคนละกึบก่อน
เอ้ย
กับแอมกับแอม รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้
เดี๋ยวทำมันหมูมะนาวก่อนกับแอมอันหมู ใส่น้ำ ใบมะกรูด เกลือ น้ำเดือดแล้วใส่หมู หมูสุกตักขึ้น ฝานมะนาว คั้นน้ำมะนาว พริกแก้ว เทียม รากผักชีพร้อมต้น น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว ปั่น อ่ะไอทิวมันไปไหนวะเทียว เทียว
ฮะ
อ่ะนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วลอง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 
โอ้โห หมูมะนาว
เออ
น้ำลายแตก เดี๋ยวลองอ่ะ อือหือ
หน่อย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  ชนชนชน
อืม แกกินแก้วเปล่ามันอะ
เปล่าอะไรเล่า
ใช่เปล่า
ไอ้
ผมไม่เห็นแกลินเลย
กันลินให้เองก็ข้ากันลินเนี่ย
แหม
เป็นไงเป็นไงเข้ากันไหม
อือหือ
โอ้ย
จี๊ดจ๊าดมาก
ไรไฟล่ะ
มันไม่มา
ฮะ
ไม่มาแล้ววันนี้
เออเราปลอดโปร่งใช่ไหมทางอะ ทางโล่งใช่ไหม
โล่ง เฮ้ย
เป็นไง ใช้มือเลยนะ
มือเลย
สดชื่น